เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่ล่าสุดนั้นได้เกิดเหตุสามเณรมรณภาพนะคะก็ทำให้เครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้นั้นได้ออกแถลงการประณามการโจมตีผู้นำศาสนาพลเรือนแล้วก็ผู้บริสุทธิ์รวมถึงเด็กด้วยนะคะขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 ก็ชี้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นไม่ควรเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์นั้นมาเป็นเครื่องต่อรองในการเจรจาค่ะ ภายในวัดเกาะอภินิหารตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา มีทหารรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะหลังเมื่อวานนี้เกิดเหตุกราดยิงรถรับส่งพระและสามเณรไปบิณฑบาตทำให้สามเณรมรณภาพ1รูปและได้รับบาดเจ็บ1รูปโดยพระสงฆ์ที่มีประมาณ10รูปและภิกษุณียังคงปฏิบัติศาสนกิจเช่นเดิมค่ะ เจ้าวาดวัดบอกว่าวัดนี้นั้นเคยเป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างเนื่องจากว่าอยู่ห่างไกลจากชุมชนก่อนที่จะถูกบูรณะขึ้นมาใหม่เมื่อ5ปีก่อนซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้พระไม่สามารถออกไปบิณฑบาตได้ก็ทำให้เหล่าญาติโยมนั้นนำอาหารมาถวายค่ะ ส่วนเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นความขัดแย้งของคนต่างความเชื่อเพราะว่าทั้งพระสงฆ์และสามเณรรวมถึงผู้นำศาสนาอิสลามก็ล้วนตกเป็นเป้าหมายความรุนแรงค่ะ
แต่คนมัน มาทั่วไง พอรู้ว่ามีพระมาฟื้นฟูตรงนี้ เพราะเขาศรัทธามาตั้งแต่เดิม อิสลามก็ยังศรัทธาตรงนี้มาก อิสลามในพื้นที่นะเคารพ กับวัดนี้มาก แต่ว่าเหตุที่เกิด เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ขณะที่สมาคมเพื่อสันติภาพและการพัฒนาและเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ได้ออกแถลงการประณามการโจมตีผู้นำศาสนาพลเรือนและเด็กโดยระบุว่าเหตุการณ์โจมตีพลเรือนนอกจากทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์แล้วยังเป็นการล่วงละเมิดต่อหลักการพื้นฐานของสังคม และศาสนาและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งในสิทธิในชีวิตและก็ความปลอดภัยและบั่นทอนเสรีภาพในการนับถือศาสนาค่ะพร้อมกับเสนอไปยังรัฐบาลให้มีการเร่งกระบวนการพูดคุยสันติสุขโดยเร็วค่ะ
รัฐบาลไทยเนี่ยก็ควรจะมีการตั้งพูดคุยหน่อย ไปคุยกันก่อนนะครับไปคุยกันก่อนอย่างน้อยๆก็ให้ลดเหตุรุนแรงก่อนให้ลดเหตุที่เกิด กับพลเรือนนะครับแล้วอย่างอื่นก็ค่อยดำเนินกันไปการพูดคุยเนี่ยมันควรที่จะมีต่อนะครับ เรากำลังมองว่าสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันกำลังดำเนินงานอยู่เนี่ย ในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนและแน่นอน มันเหมือนกับว่ากำลังเอาประชาชนเนี่ยเป็นตัวประกันมากกว่า
ด้านพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ระบุว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นเพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นหวังผลในการต่อรองกระบวนการพูดคุยค่ะทั้งที่การพูดคุยสันติสุขนั้นควรเป็นไปตามกระบวนการอย่างสงบโดยไม่ควรเอาชีวิตของผู้บริสุทธิ์หรือว่ากลุ่มเปราะบางนั้นมาเป็นเครื่องต่อรองในการเจรจาค่ะเพราะว่าจะยิ่งขัดขวางโอกาสในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นค่ะ ด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ยอมรับว่าเป็นห่วงความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจึงได้สั่งหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นปรับแผนยุทธศาสตร์ทำงานเชิงรุกมากขึ้นค่ะเพื่อหวังสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้โทรศัพท์หารือร่วมกับผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อปรับแผนการทำงานแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พอรัฐบาลเป็นห่วงสถานการณ์ความรุนแรงโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุปฏิบัติการโจมตีอย่างรายวันค่ะ
ท่าน รองปลัดฝ่ายความมั่นคงของมหาดไทยนะครับแล้วก็คุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9แล้วก็ท่าน ผู้แม่ทัพภาค 4แล้วก็คุยกับ เลขาสบต. สี่ส่วนเนี้ย เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็มหาดไทย ก็คุยทางซูมนะไม่มีตัวตนหรอกคุณไม่ต้องรอเขาก็ไม่มีใครลงมานะก็แจ้งก็ผมได้แจ้งความห่วงใยไปแล้วก็อยากก็ได้สั่งการไปแล้วว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นผลได้ชัดว่าเปลี่ยนแปลงหรือต้องยุติ สถานการณ์ต่างๆนี้ได้แล้วก็ขอให้ใช้ กฎหมายหรือ การดำเนินการเชิงรุกให้มันชัดเจนว่าจะทำอะไรให้ไปวางแผนกันแล้วให้ประสานกัน
รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมไม่ชี้ชัดถึงการเปลี่ยนแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟใต้มาเป็นการ ทหารนำการเมืองค่ะแต่ย้ำว่าการปฏิบัติของหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งการลอบยิงประชาชนหรือสามเณรนั้นไม่ควรเกิดขึ้นและก็ได้สั่งการให้ต้องระงับสถานการณ์และทำหน้าที่ใช้ยุทธการค่ะ ด้านนายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสั่งการให้สำนักงานพระพุทธลงพื้นที่ไปดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณรอย่างใกล้ชิดพร้อมกับประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิหน่วยงานด้านความมั่นคงจังหวัดและองค์การบริหารส่วนตำบลเข้ามาดูแลความปลอดภัยให้กับพระภิกษุสามเณรเช่นกัน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการลอบยิงพระภิกษุสามเณรเป็นปัญหาในพื้นที่ภาคใต้ที่ค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนดังนั้นจะต้องวิเคราะห์ปัญหาต่างๆอย่างรอบคอบรอบด้านและก็ในทุกมิติถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากปัญหาอะไรหรืออะไรเป็นเงื่อนไขสำคัญซึ่งรัฐบาลนั้นไม่อยากให้เกิดปัญหารุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ